สำหรับเรื่อง The Up Rank อยากจะบอกว่าสนุกมากๆ ครบรสมากๆ อยากให้ทุกคนได้มาดูนะคะ
สุดยอดนะมันมากจริงๆ
กดดันตื่นเต้นมากๆ
เรียกได้ว่าประทับใจมากๆเลยครับเรื่องนี้
หนังดูจบก็ยังสนุกกับเรื่องในหนังอยู่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
คือมันแบบมันทัดเลยอะค่ะ
ตรงกับชีวิตจริงที่เล่นเกมดีค่ะ
เล่นอยู่แล้วแบบเอ้ยแม่ใช้ไปทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โดนใจมากๆค่ะ
เพลงดีภาพสวยแบบสวยจริงๆ feel ดีด้วย
เรื่องของบทบาทของแต่ละคนเนี่ยต้องบอกว่าเลือกออกมาแล้วก็แสดงออกมาได้ดีมากครับผม
รู้สึกลุ้นไปกับเขาแล้วก็อินไปกับตัวละคร
มีฉากที่ดึงอารมณ์เยอะมากผมไม่คิดว่าหนังที่เกี่ยวกับเกมนะผมจะดึงอารมณ์ได้ขนาดนี้ครับ
มันมีทั้งแบบดราม่าแล้วมีแบบทุกอารมณ์ทุกรสชาติเลยเนาะ
มึงจะเอาไงเรียนมึงก็ไม่เรียนงานที่บ้านมึงก็ไม่ทำมึงจะทำยี่อะไร
อุ้ย
รู้สึกสะใจมันมีคนกล้าเล่นเรื่องพวกนี้สักที
ได้เห็นมุมมองต่างๆของวงการเกมแล้วรู้สึกว่าแบบเป็นมุมที่ dark ที่บางทีเราอาจจะแบบไม่เคยเห็น
ถ้ามีคนจ้างมึงปั๊มแรงมึงทำปะ
เอาดิพี่แค่เล่นเกมแล้วยังได้ตังค์อีกโคตรคุ้มอ่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงครับรับแบงค์แรงรวยกว่านักกีฬาอีสปอร์ตครับ
สำหรับคอเกมไม่ควรพลาดจริงๆครับ
อยากให้ทุกคนได้มาดูนะคะ
พล็อตเรื่องคือน่าสนใจมากสายเกมเมอร์เนี่ยต้องมาดูเลย
ไม่ต้องพูดเยอะครับหนังมันดี
นี่คือภาพยนตร์ที่ประเทศไทยรอคอยว่ะ
เคยไหมคนไม่เข้าใจเวลาคุณเล่นเกม
เฮ้ยมึงโตแล้วนะมึงหัดมีความรับผิดชอบมั้ง
เล่นเกมปั๊มแรงยูเรียกมันว่างานเหรอ
นี่คือหนังที่จะทำให้คุณเข้าใจเกมเมอร์มากขึ้น The Up Rank อาชญาเกม หนึ่ง กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์